ก็ขอ ธรรมสวัสดีทุกท่านที่รับชมรายการอยู่ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่อง เวลา กับความจริง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเวลากับความจริงเนี่ย โดยส่วนใหญ่ ผมอยากจะใช้คำว่า เวลาคือความหลอกลวง หรือเวลาคือการโกหก สืบเนื่องจากว่า เราจะสังเกตว่าเวลาเราใช้ชีวิตเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่า ปีนั้นปีนี้เวลานั้นเวลานี้เราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เราจะมีแผนแบบนี้ ท้ายที่สุดเราก็ไปติดอยู่ในกรอบคำว่าเวลา ฉะนั้นประเด็นที่อยากจะพูดคุยกันในวันนี้ เราจะพูดกันในประเด็นเรื่องคำว่าเวลา ถามว่าจริงๆแล้วในเชิงการเรียนการศึกษาหรือในเชิงการพูดคุยเนี่ยเราจะยอมรับกันว่าเวลานั้นมีอยู่จริง เวลานั้นมีอยู่จริงแต่เวลาที่มีอยู่จริงนั้นคือเวลาแบบไหนคือเวลาอย่างไร แต่ถ้าเรามองกันให้ลึกแล้วเนี่ยเวลามันก็คือสิ่งสมมุติก็คือสิ่งที่เราตกลงกัน ไม่ต้องไปเอาปรัชญาเอาแนวคิดเอาวิทยาศาสตร์มาวัดเอาง่ายๆเลยใน ชีวิตของเราเนี่ยสมมุติเวลาอยู่ในประเทศไทยกับเวลาอยู่กับต่างประเทศเนี่ย ยิ่งถ้าอยู่ห่างไกลกันมากเวลาก็จะมีความแตกต่างกันเยอะ ยิ่งประเทศไหนที่อยู่ไกลประเทศไทยเวลาก็จะมีความห่างไกลส่วนเวลาในประเทศที่อยู่ใกล้กันอย่างเช่นประเทศลาวอย่างนี้เป็นต้นเลยก็อาจจะมีความ เหมือนกันหรืออาจจะห่างกันไม่เยอะฉะนั้นเวลามันก็เลยกลายเป็น สรุปได้ว่าเป็นเวลาเป็นเรื่องที่เรา ใช้ตกลงกันหรือเป็นสิ่งสมมุตินั่นเอง ทำไมผู้พูดบอกว่าเวลาคือความโกหกหรือเวลาคือสิ่งที่เราถูกหลอกลวง เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรากระทำเนี่ย เราต้อง อยู่ในกรอบของเวลาจนทำให้เราไม่ได้ปล่อยศักยภาพหรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าความคิดความอ่านหรือสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยให้มันสำเร็จผลได้ตามที่เราคิดว่ามันควรจะเป็น อย่างกรณีเช่นเวลาเราเรียนถ้าไม่ถึง3ปีครึ่งหรือ3ปีหรือ กรณี4ปีมันก็จบปริญญาตรียากหรือแทบเป็นไปไม่ได้ปริญญาโทก็ไม่ต่ำกว่า2ปีปริญญาเอกก็ไม่ต่ำกว่า3ปี แต่ถามว่านี่คือไทม์ไลน์หรือเวลาที่เราตกลงกันในนามของระเบียบกติกาข้อบังคับหรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าข้อตกลง แต่ ถามว่า หลายๆสิ่งที่อยู่ในเวลาเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันถูกปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ถ้าเรายังติดกรอบอยู่ตรงเนี้ย มันก็มีปัญหาเหมือนกัน ฉะนั้นในวันนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกท่านได้ทราบว่าคือเป็นไปได้ไหมว่าการบริหารจัดการต่างๆทุกเรื่องราวในชีวิตของเราเนี่ย เราควรให้ความสำคัญกับเวลานั่นแหละนะครับแต่ว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับหรือโฟกัสกับสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราจะคิดพูดทำมากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับเวลา ท้ายที่สุดบางคนให้ความสำคัญกับเวลาถึงขนาดว่าต้องไปดูหมอดูดวงดูโรคชะตาหรือดูอะไรก็แล้วแต่จนทำให้บางทีโอกาสที่เราควรจะได้รับการปรับปรุงแก้ไขพัฒนานั้นเสียหายไป อันนั้นก็สำคัญจึงอยากจะฝากทุกท่านว่า ถ้าเราไม่อยากจะถูกหลอกลวงไม่อยากจะถูก หลอกเราคงจะต้องให้ความสำคัญว่า ปัญหาของเราที่มีอยู่ในปัจจุบันคืออะไรแล้วเราจะแก้มันด้วยการปรับเปลี่ยนด้วยมุมมองที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุของปัญหาอย่างไรนั่นแหละมากกว่าที่จะไปรอให้ เวลามาถึงหรืออะไรก็สักอย่างเหมือนคำพูดที่เราบอกว่าบางสิ่งมันก็มีวาทกรรมบางอย่างที่บอกว่าบางปัญหาบางสิ่งบางอย่างต้องรอเวลาเท่านั้นแก้ไขได้ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเวลาหรือรอเวลาเนี่ย มันคืออะไรถ้าเวลาหรืออะไรบางอย่างที่ว่าเนี่ยมันไม่มีตัวตนมันเป็นข้อตกลงของเราเนี่ยแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถแก้ไขพัฒนาได้อย่างที่เราคิดว่ามันควรจะต้องเป็นมากกว่าที่เราจะต้องมา รอเวลาหรือถูกเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกกันว่า ลักษณะดังกล่าวนี้ในการที่จะทำให้เราสูญเสียไปฉะนั้นธรรมสวัสดีในวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านว่าเราคงไม่ต้องไปเสียเวลาเราคงไม่ต้องไปรอเวลา ถ้าเราเห็นว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนที่ควรกระทำหรือสิ่งไหนที่ควรจะปรับปรุงพัฒนาควรทำได้เลย เพราะหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้เราถูกขวางกั้นเราถูกปิดบังด้วยเวลาจนผู้พูดเองใช้คำว่าเวลาคือคำว่าหลอกลวงเวลาคือคำว่าเสียโอกาสเวลาคือสิ่งที่เราถูกหลอกมันเหมือนกับหลายๆอย่างที่เราทำกันอยู่นะครับเราก็เลยกลายเป็นว่าเราใช้ชีวิตไร้สาระเราใช้ชีวิต ทำให้ไม่มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเราติดหงักอยู่กับคำว่าเวลาฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านว่าถ้าอะไรดีถ้าอะไรคิดว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเราควรไม่ต้องรอเวลาเพราะทุกครั้งที่เรารอเวลาเราก็ถูกเวลาหลอกลวง ก็ขอธรรมสวัสดี